เล่นไหมคุณ โอ อาร์ ดี ไม่ได้เจอคุณ โอ อาร์ ดี ตั้งนานแล้วท่านผู้ชม เขาเป็นเจ้าแห่งม้าซ้าย มา ยังม้าซ้ายอีกไหม มาซ้ายอีกแล้วเว้ย ทิม มาซ้ายมาเราจะต้องทิมนะครับ ทิมครับ ทิมครับ กินครับผม ดันครับ ดันขึ้นไป อืม เขาทิมใส่เราแน่เลยอะไปโคนไป กินครับผม เฮ้ย หรือว่าดันดี กินดีกว่าไหมกินเลย ใช่ และแล้วเราก็จะไม่โดดม้าไปตานั้นนะครับ เพราะว่าม้ามันขึ้นลำบาก ใช่ เราจะเอาม้าถอนกลับมา ไปครับ ไปครับ เม็ดไป ดันขึ้นไปครับ ไปครับ อืม กินเลยดีไหมเนี่ย กระเถิบนิดนึงดีกว่า อืมฮึอืม ไปครับ เปลี่ยนเป็นม้าเทียมฝั่งนี้นะครับ อ่า กินดีครับ รออะไร โอเค ไปแล้ว อีกตัวดีไหมเนี่ย ตบฝั่งซ้ายฝั่งขวา อืม ผมว่าผม ผมดันยันไว้ก่อนดีไหมเนี่ย โอเค เพราะว่า เอ่อ ไอเรือเขาแม่งอันตรายว่ะ เพราะว่าถ้าเขา เขาทิ่มไอเบี้ยตัวที่อยู่ด้านหน้าไอเบี้ยที่ผมจิ้มมาเนี่ยยุ่ง เพราะว่าผมเอาเบี้ยกินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรือเขา ไอเรือเขาก็ตา อันนี้ผมอยู่ โอเค ผมถอยดีกว่า เอาคุณถอยดีกว่า นั่นแน่ ไปครับ ไปครับ เม็ดสองเวย เม็ดสองเวยไปเลย เฮ้ย แม่งกินเรือว่ะ ถีหนีดีครับ อืม กินไปเลย กินไปเลย แต่กำลังกินไปเลย ไปครับผม คราวนี้แหละ ด้านขวามือแหละ โล่งโจ้งแหละ ไปครับผม ม้าไป ม้าเราซิกแซกได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้เบี้ยไอ้ตัวหน้าเป็นปัญหาไอ้ด้านขวามือออกก่อนนะ ดูสิจะทำไง ถอย ดูสิไง ไปครับ เรือไป อืม ไปครับ เอาเรือมาป้องกันเหรอ อืมฮึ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  ม้าเราน้อยไป ม้าเราต้องมีอีกตัวนะครับ เอ่อ อ่ะ ถอยโคนแล้วกัน ถอยโคนครับ ถอยโคน เดี๋ยวปรับโคนนิดนึง ไปครับ ไหนจะทำยังไง จะทำไง เดี๋ยวเวลาหมดนะ คุณโออาดี คุณโออาดีคิดดักเลยเว้ย อืม เอาไงครับ มาก็ไม่เข้านะครับ ท้ายที่สุดก็ต้องหนีไป โอเค วนหน่อยดีกว่า วนนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าถ้าวนแล้วเนี่ยมันจะได้ไหม เขากิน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  วนแล้วไม่ได้ โอเค เอ่อ ถอนมาได้ไหม โอเค ถอนม้าหน่อยดีกว่า แต่เอาคนขึ้นไปยืนแทนนะครับ เฮ้ย ม้าหมุนว่ะ เล่นม้าหมุนเหรอ ไปครับ โคนไป ม้าก็จะโดดลงมา โดดลงมาแล้วทำอะไรเดี๋ยว ผมล่อให้เขา ทิ่มลงมาดีกว่าท่านผู้ชม อืม โอเค กินครับ กินตัวนี้ก่อนนะครับ ไปครับ มีทางเดียวก็คือเขาต้องถอนม้าไปป้องกันนะ ซึ่งถ้าเขาถอนม้า ม้าตัวขวาเขาตายนะครับ เขาถอนม้าไม่ได้นะท่านผู้ชม เบี้ยฟรีหนึ่งตัว ใช่ ซึ่งถ้าเบี้ยตัวนี้โดนกินคราวนี้เขาน่าจะโดนดันรัวๆแล้วแหละ อ่าโอเค เขาปล่อยทิ้งนะครับ โอเค กินโคนครับ เขาน่าจะกระโดดม้าลงมานะท่านผู้ชมแบบต่อ ต่อม้าอะไรเงี้ย ใช่ แต่จริงๆผมปล่อยไอ้นี่ไปก็ได้นะ สมมติถ้าเขากระโดดลงมาใช่ไหมท่านผู้ชม อ่า เขายังไม่กระโดดว่ะ เขาดันตัวนั้นไปก่อนเว้ย ถ้าอย่างนั้นผมเอาเลยแล้วกัน กินม้าดีไหม กินม้า กินโคน กินเรือ อืม นี่เอา เอาเรือหนีก่อนดีกว่า หรือว่าไงดี แป๊บนะท่านผู้ชม ผมกำลังคิดว่าจะยังไงดี อืม หรือว่าผมจะยอมแลกเรือไปเลยอะ แบบเบี้ยเรามันมีเป็นฝูงอยู่แล้วเนี่ย ถ้าผมกิน ถ้าผมเอา ตัวนี้กินม้า เขาน่าจะต้องโดดม้าลงมา โดดม้าลงมาแน่เลยอะ ใช่ น่าจะต้องโดดม้าครับ กินไปเลยดีไหมอะ ตัวนี้ยังไม่กินแล้วกันนะ อืม โดดมาแล้วก็เรือสอง อืม ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ากินกิน อ่ะมาลองดูท่านผู้ชม ผมกินไปเลยแล้วกัน ใช่ เขาน่าจะกระโดดม้าลงมาไล่เรือผม ผมเดานะ เอ้า ไม่ว่ะ จริงๆแต้มที่ดีเขาจะต้องโดดม้าลงมาไล่เรือผมนะครับ เขาจะได้กินม้าตัวนั้นฟรีหนึ่งตัว ใช่ ซึ่งอันนี้ก็คือเขาไม่ยอมกินว่ะ โอเค ถ้างั้นผมกินตัวนี้แล้วกัน อืม โอเค ไปครับ ผูกแล้ว เม็ดตัวแยงเหรอ เอาเม็ดแยงเหรอ หมาโดดหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องรีบทำหน้าเบี้ยให้มันเท่ากันนะครับ เฮ้ย ต่อมาว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เขาต่อมาเราว่ะ ผมไม่อยากต่ออ่ะ เฮ้ย หรือว่าต่อไปเลยดีไหม เบี้ยเรามีเป็นฝูงอยู่แล้วนี่หว่า เบี้ยเรามีเป็นฝูงอยู่แล้วนะครับ ไป ดันขึ้นไปเลย ขึ้นไปครับ อืม นะแลกกัน โอเคกินตัวนั้นกินครับ ทิมไล่โคนไปก่อนหนึ่งดอก คือไปมาอาจจะเสมอกันได้ก็ได้นะเนี่ย ลุกไปก่อนครับหนึ่งดอก ไปครับ ป้องกันไว้เดี๋ยวเบี้ยโดนกิน ขึ้นปล่อย มันจะทันไหมเนี่ย เขาจะต้องไอ้นั่นเราแน่เลย ถ้าผมหงายไปเนี่ยเขาจะต้องลุกผมแน่เลยท่านผู้ชม ผมยืดไปหน่อยดีกว่า อืมหงายตัวนั้นเว้ย ถ้าทิ่มขึ้นไปเนี่ยก็นั่นแน่นอน อืม อ่ะลุกไปก่อนหนึ่งที ไม่ได้วะไม่ได้ ถ้าหงายเนี่ยเขาจะต้องกินผมเลยไหมเนี่ย หงายเขาน่าจะดันโคนลงมาตรงๆนะครับ มีสิทธิ์เสมอมากเลยอะ โอเคไอตัวนี้แม่งติดเม็ดเม็ดด้วย อ่ะมา จ่อครับผม อืม ทิ่มขึ้นไปเลยแล้วกัน อืม หนีมาฝั่งนี้ครับ ขึ้นไปครับ ลุกเข้าไป ขึ้นไปครับ แน่รู้นะจะทำอะไร หนีก่อนเลยครับผม หนีมาฝั่งนี้ก่อนเลย ปะออกก่อนเลย ต้องม้วนออกก่อน ไปครับ ไปครับผม อืม เขาน่าจะแพ้เพราะหมดเวลาเนี่ย ไปไล่เรือ กินครับผม ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ ดันขึ้นไปครับ ลุกเข้าไปครับ อืม ยังไม่กินนะครับ อืม อีกรอบไหมคุณโอวาดี มันยังตัดสินไม่รู้แพ้รู้ชนะ